ทานี่ สบายดีทานี่ ทานี่ไม่ได้ลงคลิป ไปใส่เลยช่วงนี้ติดภารกิจเจ้อผู้ติดตามทุกคน ไม่ได้ลงคลิปเลยช่วงนี้คาเวียกเด้อ เจ้าหน่อยว่างๆสิไปหาถ่ายทำ สถานที่ต่างๆมาให้เบิ่งเด้อ ช่วงนี้เบิ่ง กระต่ายท่านี่ นะฮักนะฮักไปก่อนเด้อทุกคนหมู่เพื่อนทุกคน ท่านี่ สบายดีเนี่ยดูท่านี่ ท่านี่เอ้ยช่วงนี้หนาวแล้วรักษาสุขภาพกันเนี่ยเด้อทุกคน อยู่ลาวหนาวแล้วหนาวหลาย บางมือสิบแปดองศาบางมือสิบห้าองศาเนาะตอนแรงๆกับตอนเช้า ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปใช่แล้ว เล่นซ่อนแอบ ท่านี้ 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 ท่านี้หนาวบอ ท่านี้ ท่านี้ โอ้ย ท่านี้คนร้ายบ่หนาวแล้ว ท่านี้เป็นตัวแม่ซ้ำโอ้ยมีตัวแม่สามตัวไอ้สองตัว บ่มีตัวผู้เลย ไผมีตัวผู้เอามาแลกกันในดูตัวหนึ่ง ท่านี้กินหัวอาหารแหละ ท่านี้กินอาหารแหละ ว่างๆเราจะเก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าอากาศหนาวที่ประเทศลาวให้เบิ่งเด้อแข่งสวรรณเขตให้เบิ่งเด้อช่วงนี้บ่ว่างเลยคาเวียก ว่าอาหารแซ่บบ่ท่านี่กินอาหารแซ่บบ่บ๊ายบายนะเด้บ๊ายบาย ฝากติดตามกันเด้ออย่าฟ้าวหนีไปไสเด้อว่างแล้วจะไปถ่ายคลิปให้เบิ่งโอ้ วันคริสต์มาสกับวันเขาดาวน์สิพาไปเบิ่งเที่ยวชมร้านอาหารโดมคำเด้อกับคอนโดชั้นแปด เตรียมตัวพบกันเด้อในวันที่สองห้ากับวันที่หนึ่งเอ้ยวันที่สองเด้อบ๊ายบายทุกคนที่มารีวิวเบิ่งบรรยากาศบรรยากาศห้านเขาและก็อาหารห้านเขาเป็นแนวไหนเนาะบายบ๊ายบายนะท่านี่บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย